สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นคลิปที่มาทำต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ ก็เป็น คลิป ที่ต่อจากการตอน กิ่งลูกฉิ่งนะครับ ซึ่งเป็นผลไม้ทางใต้ ที่คราวที่แล้วที่ผมได้ทำการตอนไว้นะฮะโดยใช้ ขุยมะพร้าวแล้วก็ใช้กะปิ ในการ ทดลองตอนนะครับ นี้ผมก็จะพามาดู ในส่วนของที่ได้ทำการตอนไว้แล้วว่าจะออกรากตามที่ได้ทำไว้หรือไม่นะฮะอันนี้ผมพามาดู อันนี้เป็นกิ่งตอนของเรานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนอากาศจะดีนะครับแล้วก็ จะทำให้ ติดง่าย แต่ก็ต้องระวังในส่วนของเรื่องน้ำนะฮะไม่ให้ไหลลงเข้าไปใน ตุ้มเพาะของเรา อันนี้ผมจะพามาดู เริ่มออกราก แล้วนะครับ นี่นะครับสีเหลืองๆนะครับ สีเหลืองๆ เป็นอันว่าได้ผลดีนะฮะที่เราใช้กะปิที่มีสารไคโตซาน ก็สามารถตอนกิ่งได้เหมือนกันนะครับ กิ่งนี้ก็มีนะครับมีรากออกเหมือนกันซึ่ง เป็นผลสำเร็จนะครับ เนี่ยครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่นะครับราก ที่ออกก็คือเรา ตอนเหนือ ข้อนะฮะ นะครับบริเวณนี้ ออกรากหมดละ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะรอให้ออกรากอีกสักนิดหนึ่งนะครับอีกสัก 3-4 วันเพื่อให้รากมัน มีความแข็งแรงแล้วเราก็จะตัดแล้วก็จะไปชำ ในกระถางเพาะชำเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เราได้ทำการตอนกิ่งแล้วก็เพาะไว้ แล้วก็นำมาปลูกลงดินแล้วนะครับ นี่นะครับ ต้นชิง ซึ่งเริ่มติดลูกแล้วนะฮะ อันนี้เป็นบริเวณสวนในบ้านของผมนะครับ ลูกชิงที่เราเห็นก็คือ จะเป็นลูกลักษณะอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับผม นี่ลูกชิง กินกับน้ำพริกกินกับ ลาบป่นหรือว่า เป็นเครื่องเคียงของทางใต้นะครับ แต่ตอนนี้ก็คือต้นใหญ่ต้นนี้ที่นั่นก็คือเริ่มออกใหม่อีกแล้วนะครับผมจะให้ดูก็คือ อันนี้นะครับจะเริ่มออกอีกแล้ว อันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งแล้วก็จะมีรุ่นต่อไปออกมา สีขาวๆนี่ก็คือจะออกหมดแล้วนะครับเริ่มออกใหม่ พืชพันธุ์ของบ้านเรานะฮะสามารถนำมาปลูกจากทางใต้มาปลูกที่ภาคกลางสุพรรณเราได้ ด้วยสภาพอากาศที่ร้อนชื้นหน่อย แต่ก็สามารถติดผล ได้รับประทานกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม